สองของซีซั่นนี้นะครับ โอ้เป็นคนที่มีชื่อเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะครับฟังดูเรารู้ได้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องชอบดนตรีแน่นอนพบกับ วี สาม กุญแจซอนครับ สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูก อาได้ทราบมาว่าคุณแจซอนเนี่ยเป็นคนที่ ประกวดทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ไหนเล่าให้ฟังสิเล่าให้แฟนๆฟังว่าคุณแจซอนผ่านการประกวดอะไรมาบ้างแล้ว
ก็ที่จริงหนู
ตำส้มตำมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี อะไรบ้างคะ
หนูหนูคือหนูชอบทางด้าน อ่าการกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาว่างก็แบบไปประกวดมีประกวดร้องเพลงประกวด
ค่ะ ร้องเพลงก็ไปเลย
ค่ะประกวดนางนพมาศ
นางนพ
ประกวดเต้น
นางนพมาศได้ร้องเพลงไหมครับไม่ได้
ก็ไม่ไม่ได้ร้องค่ะแต่ว่าบางทีเป็นความสามารถพิเศษอะค่ะก็มีได้ร้องค่ะ
ไม่มี อ๋อที่ไปนั่งในกระทงเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้นั่งค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วแล้วเต้นนะคะเต้นประกวดเคยประกวดไหม
เอ่อเคยประกวดค่ะ
เต้นก็เคยประกวดเหรอครับการแสดงเคยประกวดไหม
ค่ะใช่ การแสดงยังไม่เคยประกวดค่ะแต่ว่าไปใช้
เขามีไหมเขามีนะ
ค่ะแต่ว่าหนูไปสมัครไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะสอบตรงค่ะ
อ๋อ ก็ต้องต้องต้อง acting ให้ดูด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเออแล้วแล้วและอะไรที่ประสบความสำเร็จมาแล้วบ้าง
ค่ะ เอ่อก็ เวทีนี้แหละค่ะ <laughs> ค่ะ
เวทีนี้นะครับ เวทีนี้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะจริงๆเข้ามาสิบสองคนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ค่ะ
มาจากหลายเป็นเป็นพันๆเป็นเกือบหมื่นมั้งรู้สึกปีนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะมากนะครับถามจริงๆนิดเดียวว่า
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้ามาประกวดเนี่ยชอบดนตรีเนี่ยเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่ปูทางให้หรือเป็นตัวตนของตัวเอง
คือหนูเนี่ยชอบอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีคุณพ่อเป็นแรงบันดาลใจด้วยค่ะ
สองทางเลยนะครับสองทางนะครับทำให้เธอมายืนอยู่ตรงนี้ได้วันนี้เชิญครับเตรียมตัวได้เลยครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
คุณแจซอนครับ
คุณแจซอนค่ะ ป่านทองบุญทอง วี สาม นะคะ ความหมายของนักล่าฝัน กล้าที่จะเผยตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ
อาจมีบางทีขาดขาดเกินเกิน yeah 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 บทมันจะพลานอย่าขัดฉันเลย อาจมีบางวันจะหลุดเฉยเฉย yeah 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 ไม่เป็นไรเลยปล่อยปล่อยของฉันไป รับรองไม่ต้องห่วงฉันยังไม่ไปไหน ขาดขาดเกินกันยังไงยังไงก็รักเธอ เจ้าหลุดหลุดเปลอเปลอยังไงยังไงก็รักเธอไปรักเธอไป บูดบูดเบือนไปยังไงก็รักเธอไง ไม่ต้องเบื่อ อยากให้เชื่อใจ ที่เพี้ยนไปก็เพราะรักเธอ อาจมีบางทีเฉยเฉยช้าช้า yeah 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 ก็คือเวลาทางอ่อนนิดนึง อาจมีบางวันบูดบูดตึงตึง yeah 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 ปล่อยไปวันหนึ่งก็หยุดแล้วไง รับรองไม่ต้องห่วงฉันยังไม่ไปไหน ขาดขาดเกินกันยังไงยังไงก็รักเธอ เจ้าหลุดหลุดเปลอเปลอยังไงยังไงก็รักเธอไป รักเธอไป บูดบูดเปลี่ยนไปยังไงก็รักเธอไง ไม่ต้อง อยากให้เชื่อใจ ที่เพี้ยนไปก็เพราะรักเธอ อันนี้บางวันจะออกเบือกเบือก yeah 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 แต่ไม่มีวันถอดเกลือขว้างใคร ขาดขาดเกินกันยังไงยังไงก็รักเธอ เจ้าหลุดหลุดเปลอเปลอยังไงยังไงก็รักเธอไปรักเธอไป บูดบูดเบือกไปยังไงก็รักเธอไง ไม่ต้องเบื่อ อยากเชื่อใจ เพียงแต่เพราะเธอ Yeah yeah รักเธอไม่หนีไปไหน Yeah บูดบูดเบื่อไปยังไงก็รักเธอไง ไม่ต้องเบื่อ อยากให้เชื่อใจ จะเพี้ยนไปก็เพราะรักเธอ
วี สาม
ขอบคุณค่ะ
กุญแจซอนครับ ฟังคอมเมนต์นะคะ เชิญคุณติ๊กครับ
น้องกุญแจซอนนะครับ คือ ผม ชอบในน้ำเสียง ของ น้องกุญแจซอนนะคือคือเป็นคนที่มีน้ำเสียงเวลาอยู่กับดนตรีแล้ว มันมันพุ่งออกมานะหมายว่าคนฟังไม่ว่าจะที่บ้านหรือว่าที่ที่ฮอลล์แห่งนี้จะสามารถได้ยินคือพูดง่ายว่ามีน้ำเสียงที่สู้กับดนตรีได้อันนี้ต้องถือว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือ เวลาอยู่บนเวทีแล้ว คนฟังหรือคนดูจะรู้สึกว่าสนุกสนานตามไปด้วยตลอดเวลาอันนี้ก็ถือไปว่าเป็นข้อดีนะฮะแต่ว่ามันมันจะมี ข้อที่อยากจะให้ปรับปรุงนิดนึงก็คือ เ, เวลาเราร้องเพลงเนี่ย ระยะของไมโครโฟนนะฮะมันควรจะอยู่ในระยะที่พอดีพอดีตลอดเวลาเพราะว่าบางครั้งที่เราขยับไม่ว่าเราจะเต้นหรือเราจะสะบัดหน้าผมมันจะเข้ามาปิดบังแล้วก็ทำให้น้ำเสียงเนี่ยมันขาดหายเป็นช่วงๆไปอันนี้ต้องต้องระวังนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเริ่มต้นขึ้นมาเลยเนี่ยเราใส่เราทุ่มเท ความ ความสนุกความมันตั้งแต่แรก มันก็ดีแต่ว่าพอฟังไปนานๆเรื่อยๆท้ายๆเพลงแล้วมันจะรู้สึกว่าขาดความน่าตื่นเต้นนะเพราะฉะนั้นบางทีเราอาจจะออมออมคุณภาพออมรอยยิ้มของเราไว้สักนิดนึงในช่วงแรกๆแล้วเราก็ค่อยไปปล่อยหลังๆผมว่ามันน่าจะทำให้มีความน่าตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาได้นะครับก็อันนี้ปรับปรุงนิดนึง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ติ๊กครับ เชิญคุณไก่ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณแจซอนครับ ชื่อน่ารักมากนะขอชมก่อนนะครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ส่วนเรื่องต่อไปที่จะบอกก็คือมันขาดขาดเกินเกินจริงๆนะเพลงนี้คือ สิ่งแรกก็คือเรื่องของระยะไมค์อย่างที่พี่ติ๊กได้บอกไปนะครับว่าเวลาที่เราร้องเนี่ยมัน ถึงแม้โอเคมันจริงๆมันเป็นเพลงเร็วที่เราอาจจะไม่ไม่ไปเน้นเรื่องของการร้องที่ perfect นักแต่ว่าถ้ามันเยอะเกินไปมันก็จะไม่รู้เรื่องนะครับหลายๆจุดที่ช่วงกลางๆจะจะไม่รู้เรื่องแต่พี่ขอชมอย่างหนึ่ง ตอนที่เราเริ่มต้นเพลงปั๊บเนี่ยเข้ามาคำแรกชัดเจน pitch ตรงมีแรงกระแทกเข้ามาที่ดีมากแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ขาดขาดเกินเกินนะครับเอ่อแล้วก็ ส่วนที่ดีอีกข้อหนึ่งคือจริงๆเป็นคนตาสวย นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่รู้สึกส่งมาไม่ค่อยถึง นะครับเรามีเป็นคนที่มีสามารถจะใช้ eye contact ได้ดีเพราะฉะนั้นลูกเล่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยพยายามส่งให้คนโดยรอบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ปรับปรุงอย่างที่พี่ติ๊ดบอกครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณเอกครับ
ครับก็ขอเสริมพี่ไก่อีกนิดนึงนะฮะตะกี้พี่ไก่บอกว่าน้องกุญแจซอนชื่อน่ารักมากผมว่าไม่ใช่น่ารักแต่ชื่อนะฮะหน้าตาก็น่ารักด้วย
ขอบคุณค่ะ
ก็ เรื่องเรื่องคุณภาพเสียงอะไรก็ พี่ก็พูดไปหมดแล้วนะครับคือ คือน้องเวลาอยู่บนเวทีตอนเนี้ย น้องเหมือนเด็กคึกอะเด็ก hyper แล้ววิ่งไปทั่วแล้วสเปะสปะไปหน่อยพี่ว่านะ
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบ block blocking นิดนึงหรือว่า อะไรให้มันมีแบบแผนกว่านี้อีกนิดนึงเหมือนน้องเหมือนวิ่งเล่นในสนามเด็กเล่นเลยวิ่งวนไปวนมา หรือนะก็ก็คงต้องฝากครูช่วยช่วยช่วยดูเรื่องนี้ด้วยนะครับครับก็ครั้งหน้าคงดีขึ้นนะครับครับ
ขอบคุณค่ะ
วีสาม ครับคุณแจซอน